นี่คือภาพบรรยากาศงานตลาดนัดพระเครื่องเลยพี่น้องนะ ตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล บ้านนาตาลนะ พีวีเพิ่นมาปล่อยพระ แลกพระ แลกพระ เปลี่ยนพระ ว่าง่ายนี่คือพระพีวีคนบ้านนาอ่างได้นี่ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำผสมกับภาพบรรยากาศตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล ตำบลนาตาลนะ นี่มาให้เบิ่งมาให้ชม นี่คือบริเวณตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยล่ะนี่ ผู้จัดก็คืออาจารย์เล่ได้ ชุดขาวล่ะ อาจารย์เล่บ้านอ่างคำได้ เพิ่นจัดตลาดนัดพระเครื่อง นี่ ไผมักพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังก็มาเบิ่งมาชมได้ คืออยู่บริเวณหน้าปู่ตาบ้านนาตาลพี่น้อง เฉพาะวันอาทิตย์กับวันศุกร์ได้ ที่มีตลาดพระ ตลาดพระนี่ นี่เขาเจ้าก็ตอนเช้า ตอนเช้าคนก็เริ่มมาได้ มาเรื่อยๆได้ เขาเจ้าเริ่มมาเรื่อยได้ เริ่มมาบริเวณตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล ตำบลนาตาลละนี่ พระเครื่องก็มีหลายราคาได้ มีหลายราคาได้นี่ อันนี้ก็มีทั้งเหรียญทั้งพระทั้งเหล็กไหลอยู่ว่าง่าย จักแม่นบ่แม่น ขอเหล็กไหล ขอเหล็กไหลนำว่าง่าย นี่คือภาพบริเวณตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล ตำบลนาตาล นี่ก็คือพระของพี่วีเพิ่นได้นี่ อันพระถ้ำที่ยังหมดแล้วบ่อ้าย
เด้นี่
โอ้ ยังต้องพระหินนั่นบ่
เออ
โอ้
ตัวอื่นเบิดก็ได้เบิดเท่านั้น
หมดแล้วเนาะ เออ ข่อยเมี้ยนหมดแล้ว เกี่ยวกับพระถ้ำที่อยู่ข่อยหมด
เบิดแล้วของข่อย
ข่อยสะสมไว้หมดเลยพระถ้ำที่
ส่วนมากเขาจะมาจากประเทศลาวครับ
บ่แล้ว
บ่ พระมาแต่ถ้ำเลย
ถ้ำกับประเทศลาวพุ้นแหละ
บ่ ถ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่
เออ
ตามหัวหน้า
ตามข่อยให้เป็นน้องลาวนี่
พระบ้านอ่างนี่เนาะ
เออ ถ้ำที่นี่
พระถ้ำที่
พระในบ้านอ่างเด้
เข้าได้แต่ลาวในถ้ำนี่ก็ได้ เพิ่นเข้าไปพระเจ้าจะขาด เข้าได้เฉพาะบุคคลว่าง่าย
นั่นใครเข้านะ
ถ้ำที่นี่แหละเข้าได้
เราตายแล้วเดี๋ยว
เราตุยแล้ว อันนี้พระปิตา
ไปใช้น่ะ บ่เอาบ่พระ โอ้
200 จะเอาไป
หมดให้ 300
ภาพบรรยากาศตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาลนะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ใครต้องการจะได้พระเหรียญก็มาได้ มาเบิ่งมาชมได้ นี่คือภาพบริเวณตลาดนัดพระเครื่องบ้านนาตาล บ้านนาตาลแหละนี่
แจกว่าหายเนาะ
โอ้
จ้าดีใจ
มีหลายได้ พระเพิ่นก็มีหลายได้ พระเหรียญมีครบ
ไปบ่ได้ ว่าง่าย มีย่างบ่ได้ก็มีหลายลาย ย่างบ่ได้เลย บางนึงก็อยู่บ้านก็
อยากได้เหรียญพระรุ่นใดมีครบได้พี่น้อง ให้มาเบิ่งมาชมได้
แจ้งว่าขาตายขาลอยไปเลย
อยู่บริเวณหน้าปู่ตาบ้านนาตาล ตำบลนาตาล
โอ้ยเนาะ